สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาเที่ยววัดพระธาตุลำปางหลวงนะครับ
หน้าทำหน้า
สำหรับวัดพระธาตุลำปางหลวงนั้น อยู่ในเขตเทศบาลตำบลลำปางหลวงอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางนะครับ อยู่ห่างจากตัวเมืองไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ประมาณ สิบแปด กิโลนะครับ วัดตั้งอยู่บนเนินสูงนะครับมีการจัดวางผังและส่วนประกอบของวัดสมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ
ขึ้นบันไดไปก่อน
มีสิ่งก่อสร้างสถาปัตยกรรมที่สวยงามนะครับ บริเวณพุทธาวาสประกอบด้วยองค์พระธาตุลำปางหลวงเป็นองค์ประธานนะครับ มีบันไดนาคที่สวยงามมาก ไปสู่ซุ้มประตูโขงนะครับ ถัดซุ้มประตูโขงขึ้นไปก็จะเป็นวิหารหลวง บริเวณทิศเหนือของพระธาตุจะมีวิหารตั้งอยู่คือวิหารน้ำแต้มนะครับ และวิหารต้นแก้วนะครับ ทางทิศตะวันตกขององค์พระธาตุประกอบด้วยวิหารละโวและหอพระพุทธบาทนะครับ ทางด้านใต้จะมีวิหารพระพุทธ พระอุโบสถ
ไปไปต้นมา
ทั้งหมดนี้จะเป็นสภาพแวดล้อมแนวกำแพงทั้งสี่ด้านนะครับ นอกกำแพงแก้วด้านใต้ก็จะมีประตูนำไปสู่เขตสังฆาวาสนะครับ ประกอบด้วยอาคารหอพระไตรปิฎก กุฏิประดิษฐานพระแก้วดอนเต้าซึ่งเป็น พระแก้วคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดลำปางนะครับ อาคารพิพิธภัณฑ์และกุฏิสงฆ์นะครับ สำหรับวัดนี้นะครับ มีประวัติยาวนานตั้งแต่สมัยพุทธกาลนะครับ ซึ่งประวัติเคยเล่าว่าได้ได้เล่าไว้ว่าพระพุทธเจ้านะครับ พร้อมด้วยพระเถระสามองค์ได้เสด็จจาริกไปตามบ้านเมืองต่างๆนะครับ จนถึงบ้าน ลำพะกาลีวันนะครับ หรือบางฉบับเรียกว่าบ้าน ลำพะกะลานะนะครับ บ้านลำปางหลวงนะครับ พระพุทธเจ้าได้ประทับ อยู่เหนือดอยม่อนน้อยนะครับ มีชาวละโวคนหนึ่งชื่อลัวะอ้ายกรนะครับ
ใช่ไหม ไม่ต้องถอด
เกิดความเลื่อมใสได้นำน้ำผึ้งบรรจุ กระบอกไม้ ป้างมะพร้าวและมะตูมมาถวายพระพุทธเจ้า
นาทีเดียว
ครั้งนั้นพระพุทธเจ้าได้ฉันน้ำผึ้งแล้วทิ้งกระบอกไม้ป้างไปทางทิศเหนือ แล้วทรงพยากรณ์ว่าสถานที่แห่งนี้ต่อไปจะมีชื่อว่า ลำพะกัปปะนครนะครับ แล้วได้รูปพระเศียร ใต้พระเกศามาเส้นหนึ่งมอบให้แก่ลัวะไอกรผู้นั้น ลัวะไอกรผู้นั้นได้นำเกศานั้น มาบรรจุ หอบทองคำและใส่ลงในอุโมงค์พร้อมกับถวายแก้วแหวนเงินทองเป็นเครื่องบูชานะครับ แล้วแต่ง ยนต์พัด นะครับรักษาไว้และถมดินไว้เรียบเสมอกัน แล้วก็เป็นพระเจดีย์สูงเจ็ดศอกเหนืออุโมงค์นั้น ในสมัยต่อมาได้มีกษัตริย์เจ้าผู้ครองนครลำปางอีกหลายพระองค์มาก่อสร้างและบูรณะซ่อมแซมจนกระทั่งเป็นวัดที่มีความสวยงามดังเช่นปัจจุบันนะครับ
ใช่ไหม
สำหรับในทางประวัติศาสตร์ของนครลำปางวัดพระ ธาตุลำปางหลวงมีประวัติว่าเมื่อพศสองพันสองร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ นครลำปางว่างจาก ผู้ครองนครและเกิดความวุ่นวายขึ้นสมัยนั้นพม่าเรืองอำนาจได้แผ่อิทธิพลปกครองอาณาจักรล้านนาไว้หมดแล้วนะครับพม่าได้ยึดครองเชียงใหม่ลำพูนโดยแต่งตั้งเจ้าผู้ครองนครภายใต้การปกครองของกษัตริย์พม่าเรียกว่าท้าวมหายศ เจ้าผู้ครองนครลำพูนได้ยกกำลังมายึดนครลำปางนะครับ และได้นำมาตั้งค่ายอยู่บริเวณพระธาตุลำปางหลวงนะครับ ครั้งนั้นหนานทิศช้างชาวบ้านปงยางคก ปัจจุบันอยู่อำเภอห้างฉัตรนะครับ วีรบุรุษของชาวลำปาง ได้รวมพลทำการต่อสู้กับท้าวมหายศ โดยได้ลอบเข้ามาในวัดและใช้ปืนยิงท้าวมหายศตายนะครับ ตายที่วัดนะครับ แล้วก็ตีทัพลำพูนแตกพ่ายไป ปัจจุบันยังมีรอยกระสุนปืนอยู่บริเวณรั้วทองเหลืองที่ล้อมรอบองค์พระธาตุเจดีย์นะครับ ต่อมาหนานทิพย์ช้างได้รับการสถาปนาขึ้นเป็น พระเจ้าทิพย์จาก จากสุระวะลือชัยสงครามนะครับ เจ้าผู้ครองนครลำปาง และเป็นต้นตระกูลของณลำปาง เจ้าเจ็ดตนณเชียงใหม่และณลำพูนนะครับสำหรับวัดลำปางหลวงนั้นถือว่าวัดที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์เป็นอย่างมากนะครับ ทั้งเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาและก็เกี่ยวกับการเมืองการปกครองนะครับ ของจังหวัดลำปางนะครับ แห่ของหลวง ดูดาบอันนี้ดิ มันเริ่มเลยท่าน หืม
ดูหมายเลขซีเรียลให้ดี คือหลอดไฟหมายเลขสี่